สวัสดีค่ะ ซิสเตอร์อันนาอัมพรแสนเมือง ทำหน้าที่รับผิดชอบเป็นหัวหน้าฝ่ายแพร่ธรรมเคลื่อนที่ค่ะ ดิฉัน ซิสเตอร์อันนาอัมพรแสนเมือง เป็นสมาชิกคณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่สกลนคร และปฏิญาณตนครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม รวมการถวายปฏิญาณตนเป็นเวลา สี่สิบเอ็ด ปี ในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ได้รับมอบหมายจากทางคณะทำงานหน่วยงานแพร่ธรรมเคลื่อนที่ โดยทำหน้าที่เป็นหัวหน้างาน ร่วมกับคณะซิสเตอร์ที่มีประสบการณ์ด้านการแพร่ธรรมจำนวนสองรูป คือซิสเตอร์สุภารัตน์อัมจุรา และซิสเตอร์บุษบานุกานนท์ ความชื่นชมยินดีในโอกาสฉลองคณะครบ หนึ่งร้อย ปีนี้ ขอโมทนาคุณพระเป็นเจ้าที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในคณะนี้ ได้รับใช้หมู่คณะและเพื่อนพี่น้องตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย คณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่ได้ความร่วมมือกับพระศาสนจักรในท้องถิ่นนี้ ในการก้าวเดินไปด้วยกัน ส่งเสริมสนับสนุนงานอภิบาลแพร่ธรรม การประกาศข่าวดีอย่างเข้มแข็งและจริงจัง ขอน้อมรำลึกกตัญญูกตเวที ต่อพระสังฆราชปีแอร์ลังแบร์เดลามอตผู้สถาปนาสถาบัน และคุณพ่อยอเซฟกอมโบริเออ ผู้ก่อตั้งคณะ และผู้มีพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ